แล้วก็ถ้วยน้ำพริกก็เอาไว้ตรงกลางนะทุกคน สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ทานน้ำพริกปลาโอนะทุกคน ได้ปลาโอมา2ตัว ตอนนี้เราจะนึ่งก่อนนะครับ พริกกระเทียมพริกขี้หนูสวนนะทุกคน จะคั่วให้หอมก่อนนะ ตอนนี้ก็เนื้อปลาโอเราแกะไว้เรียบร้อยแล้วก็ใส่เลยนะทุกคน
Wow.
ปลาโอนี่เป็นปลาที่แบบเนื้อเยอะมากๆเลยนะทุกคน เนื้อเยอะเนื้อแน่น ตอนนี้เราจะปรุงเครื่องใส่ด้วยปลาร้านะทุกคน ใส่ปลาร้าก่อน แล้วก็ใส่น้ำปลานะทุกคน ปลาสองกระบวยเลยนะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสนะผงปรุงรสนี่แล้วแต่ชอบนะทุกคน ใส่เยอะก็อร่อยเยอะนะทุกคน ใส่เข้าไป แล้วก็บี้ขยี้ให้เข้ากันนะทุกคน ได้แล้วก็เราก็ตักใส่ถ้วยนะทุกคน เดี๋ยวไปลวกผักนะเนี่ย แน่นอนเนี่ยกินข้าวกับน้ำพริกนี่ต้องมีผักนะทุกคน ผักเยอะๆ ใช้ผักสอง มะเขือไข่เต่า ถั่วแล้วก็ปีไฟนะทุกคน แล้วก็จะเรียงใส่จานนะ ถั่วไฟ มะเขือเปราะมะเขือเปราะทุกคน แล้วก็มะระขี้นกนะทุกคน แล้วก็ถ้วยน้ำพริกก็เอาไว้ตรงกลางนะทุกคน นี่คือน้ำพริกปลาโอนะทุกคนเป็นอันที่เรียบร้อยนะ เกี่ยวกับผักเยอะๆนะทุกคนดูผักมีหลายชนิดเลยนะ น่ากินมากๆแล้วล่ะใส่น้ำพริกนี่ก็ต้องลองเอาไปทำดูนะทุกคน นี่ แมงลัก ใบบัวบก มะเขือเปราะใบกระเจี๊ยบ แล้วก็ มะระขี้นกถั่วฝักยาวมะเขือสีม่วง ว้าว น่ากินมากๆลองเอาไปทำดู